สบายดีสบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุขุสุขคนเด้อ สบายดีตี 2 กว่าๆ พี่น้อง นี่ก็ตื่นมาเตรียมสิเฮ็ดงัวแล้วเนาะ คั่วงัว ไปเบิ่งทางพุ้นพี่น้อง เพิ่นกำลังคั่วงัวอยู่ ทางนี้เป็นไผ่แยกมาแล้วมาให้ทางนี้ชำแหละต่อ ไปเบิ่งทางพุ้นพี่น้อง กำลังเผาอยู่ ลุกมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซ่อยกันแต่เดิกๆ เสียงรถไฟทางใดเด้เนาะ ตาดๆ พู้น <laughs> นะพี่น้อง นี่กำลังกิน กินคาโคงเลยเพิ่นว่า ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง เผากำลังเผาอยู่ กิน
เผาแก๊สเนาะ
เผางัวพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ แก๊สนะ เป็นหัวฉีดนะ ตัวนั้นครับ
เป็นบ่ได้นี่ บ่ปิ้น บ่ปิ้นก็ได้เลย อาจจะย่อขึ้นก็ได้ลุงนะ ย่อขึ้นเนี่ย มันสิขับ
กำลังเผาพี่น้อง เผางัวเป็นโตเลย เพื่อจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้แขกมาในงานเนาะพี่น้องเนาะ เทิงงัวเทิงปลาแหละ ถ้าซั่นก็บ่พอคนกิน
เอ้า เจ้าย่อดู ข้อยสิ
ซอยกันพี่น้อง ซอยกัน
เอ้า ปล่อยปลาเลยบ่ ปลาเลย
เอาขึ้นอีก อาจารย์ ลง เออ
เผางัว เผาแล้วก็สิแยกอะไหล่ไปพุ้นพี่น้อง แยกชิ้นส่วนไปฝั่งนั้น ให้ฝั่งนั้นจัดการ
มันสูงเกิน ได้ตัวนี้
ได้แล้วบ่
ได้บ่
ดูเบิ่งกันดู
เบิ่งเอียงเบิ่งทางพุ้นแหละ
งัวเป็นโตเลยพี่น้องเอ้ย
ขนาดนั้นก็ปีน
ปีนเลย
ปีนเลย ปีนเลย เห็นบ่มันไหม้เลยตัวนั้น
เผาเลยพี่น้อง งัวหันพี่น้อง
บ่เป็นบ่ เออ ทางข้างก้นนั่นแหละ
เข้าเด้อ เข้าเด้อ เข้าปีกมัน
ให้ก่อน จับหาง
อันนี้ได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง นี่คือกับ
เอา
เป็นวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ย
ยกมาทางใด โอ้ย ฮ้อน
มีการมีงานก็ต้องจำเป็นต้องได้เฮ็ดแหละพี่น้อง ວ່າຊິໄປຊື້ເພິ່ນແບບແພງ ຕ້ອງເອົາເປັນໂຕແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາເຮັດໃນຄອບຄົວ.
ແຕກຫຼາຍ ເບິ່ງແລ້ວ ໂຕນີ້ມາກິນນະ
<laughs>
ຈັບໄວ້ຫາງມັນນະບັດນີ້ ເຂົາໄດ້ເລີຍ ມັນບໍ່ມີໝ່ອງດຶງ ອ່ອນເລີຍ.
ແຫຼມ
ຕົວນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້
ຈັກໜ້ອຍ
ຂອງເຮົາ ໄຟເຮົາມັນແຮງໂພດ.
ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນ ອັນນີ້ເປັນຝ່າຍຜູ້ຊາຍຕື່ນມາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ດຽວຜູ້ຍິງກໍຊິລຸກມາໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳເນາະ ຝ່າຍຜູ້ຊາຍກໍລຸກມາເຮັດງານຄົວງົວພີ່ນ້ອງ ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ຜັກຊອຍຊ່ອຍກັນ ຝ່າຍຜູ້ຍິງກໍຊິງານລ້າງຖ້ວຍ ແລ້ວກະໜຶ້ງເຂົ້າ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນພີ່ນ້ອງ. ຝ່າຍຊາຍນີ້ກໍຄືຝ່າຍລຸຍຄົວ.
ງານໄດ້
ຕີ 2:41 ເນາະ ຊ່ອຍກັນ.
ແລ້ວຍັງໄວ້ເຂົາເຫັນເຂົາແຊັດຢູ່ປາກໃຕ້ ເຂົາເອົາໄມ້ພ້າວ ໄມ້ພ້າວມັດ ມັດ ມັດ ມາມັດ ເອົາລວດມັດ ມັດ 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 ມັດ
ໄມ້ພ້າວຮະ
ໄມ້ພ້າວ ມັນມາມັດລະ ໝູ
ງົວເຜົາ
ໝູໂຕ 60 ໂລ 70 ໂລນະ ເອົາມາແລ້ວເຂົາມາໃສ່ ເອົານ້ຳໃສ່ແລ້ວຕົບ ຕົບ ແປະ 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 ຕົບຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາແບບວ່າເອົາໄຕ້ໄຟໃສ່ການເຜົາ ເຂົາຕົບ ຕົບ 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 ໄຟກໍວາບ ວາບ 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 ວາບ.
ງາມ.
ເທົ່ານັ້ນມັນກໍງາມແລ້ວແຫຼະ.
ພໍແລ້ວບໍ່ຈັກທາງເພິ່ນນະ ເບິ່ງດູ ມັນຊິໄໝ້ອີກເດ້ ເບິ່ງກໍໄດ້.
ດຶງມາທາງນີ້
ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ດົນປານໃດກໍໄດ້ນະ ຕາມໄປ ໃຜເອົາກໍໄດ້. ປິ່ນເບິ່ງດູ ປິ່ນເບິ່ງດູ ເອົາອັນກົ້ນມັນລົງດູ ທຸບລົງໃໝ່ດູ ປິ່ນພິກ ປິ່ນພິກໂຕມັນ
ເຜົາງົວ ເຜົາແລ້ວກະ ຫຼັງຈາກເຜົາເອົາຂົນອອກແລ້ວ ແລ້ວກະຊິນຳໄປຊຳແຫຼະ ຊຳແຫຼະແລ້ວກະເອົາໄປເຮືອນພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ໄປຕຽງເນາະ ແລ້ວກະຊ່ອຍກັນຫັ່ນ ຊ່ອຍກັນຊອຍ. ຕ້ອງຫຼາຍຄົນເດ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວບໍ່ທັນແຂກ.
ເອົາຂາ ມັນກະບໍ່ທັນໄດ້ เหลือแต่ 4 โมงครึ่งเนาะ อย่างนี้แค่ 2 ชั่วโมงเนาะ 7 โมงลุกมาพอดี
ยังตัวนั้น แล้วนะ นี่มันสิแล้วแล้วนี่
ตอนเช้าพุ้น
มันไวดอก
สวยๆ คนมา
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง บางคนก็บ่ทันตื่น
ส่วนหลายบางคนเขาก็บ่ได้ค่อยที่จะกินดอก บางคน
เขาบ่ได้เน้นหนัก
เขาบ่ได้หนัก
เสือกับสายจวด
ก็คืออยู่ในเมืองแบบตำ
เบิ่งเด้อหั่นน่ะ
เอาไป
ส่วนหลายเขาบ่ได้อยากฆ่าดอกงัว
หาหน่อไม้ไปนำอีก
บ่อยากอันนั้นจะแล่นเข้าตลาดของ
บ้านเฮาแบบเน้นเอางัวควาย
มันถือเป็นพื้นฐานมาแล้ว
พื้นฐานของเฮาเด้
โอ้ย พอแล้วบ่ฮะ คือนะ
กินไปครั้งเดียวติ ครั้งนั้นมันสิไหม้ก่อนนี่นะ ลุ่มนะ
ว่าเรื่องหลักการรวมว่าเรื่องความชินเคยเด้
เออ
แม่น มันมีมาแต่โบราณแหละพี่น้องเอ้ย แบบนี้ก็ล่มเฮ็ดเนาะ คันสิเข้าตลาดพัดตลาดไกลพี่น้อง ของก็แพง บาดนี้มีงัวก็ต้องเอางัวเจ้าของบางทีก็เนาะ
มีแต่หมูกับหมูเลย มันได้เลยได้หือ
นี่ได้แล้ว
ต้นนั้นนะ
น้ำสีแดงอยู่ที่
เอ้า ให้เอาไปนำเนี่ยเป็นยัง นี่ เอาไปให้เขาไปนำไปก่อนเลยนี่
เอามาวาง
อันเลือดเท่านี้ใส่ไฟเอาไป
นี่ ขาตัวนี้
เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปให้เขาทำก่อนก็ได้ เอา นั่นแหละ เออ ตรวจออกแล้วเฮ้ย ก็แม่นแหละ
เออ ตรวจออกแล้วนึง
คันไผซ้ำนี่แหละบ่แตะ
บ่แล้ว
อันนี้เฮาลงพายคือซุ้มใส่ซ้ำกองห้าเลย
แม่น
เฮาเอาใจหลายคน เฮาเลยหา
ตัดออกเลย ตัดออกจากเขา เขาก็ได้เนี่ย หางมันน่ะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ้น เฮ็ดหยังกันพี่น้องทางนั้น ไปเบิ่ง โอ้ พี่น้อง ทางนี้ก็สิเฮ็ดกินถ่า หั่นถ่า กินข้าวไปนำ กินไปนำ
เหลือผู้เนาะ
เคยเฒ่า
ลงแล้ว
ทางนั้นก็สิเผาพุ้น ทางหน้าเผาพี่น้อง ทางนี้
มา มาพี่น้อง สบายดีทุกคนเด้อ
สบายดี ตอนเช้าตรู่นะฮะ
เช้านะ ตี 2 ตี 2 กว่า
ตอนนี้กำลังไงซักผ้าขี้ริ้ว
ซอยจุพี่น้อง ซอยจุ มา มา มากินซอยจุ
ເຮັດໄປນຳກິນໄປນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ເປັນວິຖີຊາວບ້ານ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພຖ້າຜິດພາດປະການໃດກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດບໍ່ກິນກະຢ່າວ່າກັນເດີ.
ຂໍຜັກແດ່ຈັກໜ່ອຍ.
ໂອ້ ເຂີຍເຖົ້າ.
ຜັກມາ. ຄຳຕາເຫຼືອກ.
ແຊບບໍ່? ໂອ້ ທາງໜ້ານຳງົວມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ່ງຖ້າກັນສະຫຼອນຢູ່. ຜາຍຊາຍພີ່ນ້ອງ ຜາຍຊາຍຊິເຮັດກອດເນາະ ຜາຍຍິງກໍຊິຕື່ນມາຕາມຫຼັງ. ໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຫາມງົວມາເປັນໂຕເລີຍ.
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ໄປແມ່ແສງ.
ໂຕໃໝ່ກໍໃໝ່ ໂຕບໍ່ໃໝ່ກໍບໍ່ໃໝ່ໄດ້.
ງົວເປັນໂຕເລີຍ ເຜົາມາ.
ເອົານ້ຳລ້າງ ເອີ ເປີດເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນບໍ່?
ຜາຍຍິງກໍເລີ່ມລຸກມາໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ລ້າງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ລ້າງແລ້ວກໍຊຳແຫຼະຊ່ອຍກັນ ຄົວຊ່ອຍກັນ ແລ້ວກໍມອບໃຫ້ຜາຍຍິງ. ຜາຍຊາຍກໍຊິນັ່ງຄົວ ແລ້ວກໍໂຕໃດແລ້ວກໍຊິມອບໃຫ້ຜາຍຍິງໄປເຮັດກັບເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ບັດແຂກມາກໍໄດ້ຍໍເຂົ້າເລີຍ ຍໍໃຫ້ແຂກກິນເລີຍ.
ຕົບເຂົ້າ ຫຳມັນບໍ່ໄດ້ອອກບໍ່ລະບໍ່? ເອົາອອກເລີຍ ເຂົ້າແຟນປີນີ້ເດ້ ບໍ່ແມ່ນກິນເບິດແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ມັນເບິດຕັ້ງແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ນັບຂອງຫຳມັນນະ.
ຮອດບໍ່ສຸກຊ້ຳ ມັນຊິກິນກ່ອນແຫຼະ ຄືນປີ
ເອົາໄປຈຸ່ມໄຟຊື່ໆ ລົ້ນໄຟຊື່ໆໄດ້.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນສຸກໄດ້.
ໃຜຊິໄປກິນດິບ ໃຜຊິໄປກິນສຸກ.
ເສຍດາຍມັນຫຳ.
ເຜົາໄຟໃຫ້ມັນຫົດເຂົ້າແລ້ວກໍໃຫ້ມັນສະໝາດແລ້ວກໍນຳນັ້ນແຫຼະ.
ມັນເປັນຫຍັງກິນຫຳ?
ຄລິບນີ້ຜິດພາດປະການໃດ ບ່າວແພງກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີເນາະ. ມັນເປັນວິຖີຊີວິດ ຖ້າເພິ່ນຊິໄປຊື້ມັນພັດສິ້ນເປືອງ ເພາະວ່າແຂກຄົນຫຼາຍ ພັດແພງພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍມີໃນບ້ານກະຊ່ອຍກັນ ແລ້ວກະເວົ້າກັນລາຄາຖືກໆເນາະ ຊື້ງົວມາກະ
ໄດ້ຄັບ ດຽວມຶງຈ່າຍ
ປາແມ່ນກ່ອນ.
ຈ່າຍ.
ອັນນັ້ນໄປເປີດຫ້ອງນ້ຳໂລດ ໃຫ້ມັນຄ່ອຍແດ່ ເພາະວ່າມັນແຫ້ງ ມັນຍັງບໍ່ຫ້ວຍ ຄົນຢູ່ໃນໃກ້ໆນີ້ ເປັນຕົ້ນກໍເອົາໄກ່.
ຄົງບໍ່ວ່າກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນວິຖີຊີວິດມາເປັນແບບນີ້.
ໃຫ້ມັນຫົມ ໃຫ້ມັນມາ.
ทางภาคอีสานก็คล้ายๆกันนี่แหละพี่น้องเนาะ ຄົວໄປນຳ ກິນໄປນຳ.
ມີເວລາໃຫ້ມັນບໍ່ໄດ້
ນະ ພີ່ນ້ອງນັ່ງຖ້າກັນສະຫຼັ້ນເລີຍ. ໂອ້
ຈັບເບິ່ງນີ້ກໍໄດ້.
ຕຽມເຮັດເຜົາ ຕຽມຄົວ ລ້າງແລ້ວ ແລ້ວກໍຫຸ້ມຜຶກໂລດໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ຫຸ້ມຜຶກໃສ່ກັນ ແລ້ວກໍບໍ່ເຫິງແປັບດຽວ.
ຜູ້ດຽວບໍ່ພໍໄດ້ ຕ້ອງສອງເນາະ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ເວລາກໍສົມມາພາຄວນ ບ່າວແພງກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວແພງແດ່. ກະຜິດພາດປະການໃດ ບ່າວແພງກໍຂໍໂທດມາຢ່າງທີ່ນີ້ເດີ FC ທຸກທ່ານເນາະ ວ່າເຮັດນີ້ບາງທີກະບາງຄົນອາດຊິບໍ່ມັກ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມັກເນາະ. ການກະມັນຈຳເປັນພີ່ນ້ອງ ເປັນການເປັນງານກະຕ້ອງເຮັດແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ຮອດນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.